ไปแล้วนะครับ
มาหรอ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่องบ่าวกึ่ม เสนาง เอา ไม่รอถ่ายทำเลยเหรอ
เอาให้มันไทยบ่
ถ่ายแล้วเพิ่งถ่ายเมื่อกี้ แนะนำช่องแล้ว
เออแนะนำ
ป๊าป๊าช่องตัวเองแนะนำหน่อย
สวัสดีครับบ่าวกึ่ม เสนางครับ
ตกปลานะครับ
วันนี้มา
ตกแหครับ
หว่านแหนะครับ
ปาดแห
ครั้งเดียวพอนะครับ วันนี้หว่านครั้งเดียว
เพราะว่าเราจะมาอะไร
มาดูกันนะครับ
ก็น่าจะได้ปลาอยู่นะครับ
นี่เป็นบ่อ บ่อธรรมชาตินะครับ
อยู่พนมไพรนะครับ
อยู่พนมไพรนะครับ
เสียงเหมือนหมา พนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เมื่อกี้เสียงเหมือนบั้งไฟแตกอะครับ
ปล่อยธรรมชาติเพิ่งได้กินอาหารวันนี้นะครับ ยังล่ะ
สีตก นี่ครับ เริ่มเอาขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ดูสิว่าเขาจะได้ปลาหรือไม่นะครับ ตอนนี้ เขาได้เริ่ม นี่นะเป็นบรรยากาศท้องทุ่ง
บรรยากาศท้องทุ่ง
ท้องทุ่งอุ้ย
หน้าหนาวนะครับ
ปลาตกครับหนึ่ง น่าจะได้ปลานะครับ เพราะว่าเห็นตัวหนึ่ง เสียงรถเกี่ยว นี่ครับ เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ มีปลาแน่ อุ้ย หลุดไหม
ไม่ดู
นี่ครับ ปลาดิ้นแล้วนะครับ คนทำหรือว่าปลาทำนะครับ
มาดูกันนะครับ
ไม่ได้ได้ไง วู้ นี่ครับ นี่ครับ ปลาสองตัว สามตัวครับ วู้ วู้น้ำโมดู วู้ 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 ว้าวครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ได้ปลาปากเยอะเลยนะครับ มีปลานิลด้วยนะฮะ
ปกติตัวเล็กปล่อยไปใช่ไหม
ซูมครับ
ใช่
ใช่ครับเขาเรียกปล่อยไปเลยครับ
นี่ครับ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ครับ เป็นปลานะครับ
โอ้โห
มันสะบัดนะครับ บึดจำบึด สงสัยเพื่อนมันกำลังพูดกันว่าบึดจำบึดนะฮะ โอเคนะครับ เป็นปลาหลายตัวมากเลยนะครับ ก็จะเพียงขอจบเพียงแค่เท่านี้นะครับ ป๊าป๊าบ๊ายบายกล้องหน่อยนะครับ
อ้าวเพียงแค่นี้เหรอ
ครับ สามนาทีแล้วครับ
โอ้
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจึงจะเอาภาพ
ได้
ปลาให้ดูนะครับ
เอ้ยเหี้ย อุ้ย ไม้แตก เดี๋ยวป๊าป๊าค่อยไปพากเอา
โอ้ยกระพากปันนี่แล้วก็พากอีกเด้อ
เราเคยให้
<laughs>
<laughs>
อาหารปลาแต่เกือบตก ตกน้ำเนี่ยแหละ
มันลึกมากเลยนะ
ใช่ลึกแล้ว
นี่ครับก็จะเป็นบรรยากาศและนี่ก็
ลึกแล้วหายตัว
นี่ครับบรรยากาศท้องทุ่งบ้านสมัย
นี่กาทองทุ่งบ้านเรา
คนชาวอีสานนะครับ เห็นกระปอมากระปอมมากินนะครับ คนอีสานกินของแปลกๆได้ทุกอย่าง เดี๋ยวรอให้มันแช่ออนเซ็นแป๊บหนึ่งนะครับ สักพัก
ตัวเล็กรอด
สักพัก ทำไมป๊าป๊าเสียงเหมือนเครื่องบินเลย ป๊าป๊าเสียงรถเกี่ยว นี่ครับก็จะเป็นปลานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ปลาปากนะครับ
ปลากับปลานิลนะครับ
กับปลานิลนะครับ ตอนนี้บ่าวกึ่มเสนางได้ลงไปแล้ว
ถ้าภาพตกต้อง
ดินนะครับ มือใหม่นะครับ
ลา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 
วันนี้ผมเป็นตากล้องมือใหม่
ตากล้องมือใหม่นะครับ
บอกให้ป๊าป๊าพากพากขนาดนี้แล้วจะพากอีกไหม
ปลาอะไรครับ
วันนี้เป็น บรรยากาศนะ
ปลานิลหรือปลาตะเพียนครับ
นี่ ปลานิลก็มี ไม่รู้ว่าปลาตะเพียนมี มีแต่ปลาปากเต็มเลยนะครับเห็นไหม
ปลาปากนั่นแหละคือปลาตะเพียน
นี่แหละครับ ฮะ ปลาปากคือปลาตะเพียนเหรอ ส่วนใหญ่ก็จะมีปลาปลาตะเพียน ตัวใหญ่นะ และนี่ก็คือฝีมือคนตกครับ เฮ้ย
อะไร
เสียงรถเกี่ยว อันนี้ก็จะเป็นคนที่ หัวสะท้อนแสงมากที่สุดแล้วนะครับ
ก็คือ
อืม
ก็
สะท้อนแสง
ใหญ่อวบดี
เอ้าไก่สับตัวใหญ่
ตัวใหญ่หลุด
เอาเกลือของพอน้ำ
สลีไปแล้ว ขอจบเพียงแค่เท่านี้นะครับ คลิปเราจะหกนาทีแล้วครับ บ๊ายบายครับ